แฮรี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับ บทที่ 5 ต้นวิลโลว์จอมหวด วันหยุดหน้าร้อนสิ้นสุดลงเร็วเกินไปสำหรับแฮรี่ ที่จริงเขาก็ตั้งหน้าตั้งตาคอยที่จะกลับไปโรงเรียนฮอกวอตส์ แค่1 เดือนที่บ้านโพรงกระต่าย เป็นช่วงเวลาที่เขามีความสุขมากที่สุดในชีวิต ทุกครั้งที่แฮร์รี่นึกถึงพวกเดอร์สลีย์และการต้อนรับที่เขาจะได้รับเมื่อกลับไปซอยบ้านพรีเวตคราวหน้า เขาพบว่ายากนักที่จะห้ามใจตนเองไม่ให้รู้สึกอิจฉารอนได้ ในค่ำคืนสุดท้ายของพวกเขาที่บ้าน นางวีสลีย์เนรมิตอาหารค่ำที่หรูหราราคาแพง มีของโปรดทุกอย่างของแฮร์รี่ และตบท้ายด้วยขนมพุดดิ้งน้ำตาลข้นที่น่ากินที่สุด เฟร็ดและจอร์จส่งท้ายคืนนั้นด้วยการจุดดอกไม้ไฟฟิลิบัสเตอร์ พวกเขาทำให้ห้องครัวเต็มไปด้วยดวงดาวสีแดงและสีน้ำเงินที่กระเด้งกระดอนจากเพดานไปกระทบกับกำแพงเป็นเวลานานอย่างน้อยเกือบครึ่งชั่วโมง แล้วก็ถึงเวลาของช็อกโกแลตร้อนๆถ้วยสุดท้ายก่อนขึ้นนอน กว่าจะได้ออกเดินทางของเช้าวันรุ่งขึ้น ก็ต้องใช้เวลาพักใหญ่ พวกเขาตื่นขึ้นตั้งแต่ไก่ขัน แต่ไม่รู้ทำไม จึงดูเหมือนว่าพวกเขามีอะไรต้องทำมากมาย นางวีสลีย์วิ่งไปทางโน้นทีทางนี้ทีอย่างอารมณ์ไม่ดี เที่ยวหาถุงเท้าสำรองและปากกาขนนก สมาชิกในบ้านเดินชนกันบนบันไดตลอดเวลา แต่ละคนยังแต่งตัวกันไม่เสร็จดี มีขนมปังปิ้งอยู่ในมือ และนายวีสลีย์เกือบคอหัก เมื่อเขาสะดุดแม่ไก่ตัวหนึ่งที่บังเอิญเข้ามาขวางทาง ตอนที่เขาข้ามลานบ้าน ขณะแบกหีบใส่ของของจินนี่ไปไว้ที่หลังรถยนต์ แฮร์รี่คิดไม่ออกว่าคน8 คนหีบใบใหญ่6 ใบ นกฮูก2 ตัว และหนูตัวหนึ่งจะเข้าไปอยู่ในรถฟอร์ดคันเล็กๆได้อย่างไร แน่นอนว่าเขาย่อมกังวลเพราะไม่รู้ถึงกลไกพิเศษที่นายวีสลีย์เติมเข้าไปในรถยนต์ ห้ามบอกมอลลี่แม้แต่คำเดียว เขากระซิบบอกแฮร์รี่ เมื่อเปิดท้ายรถยนต์และอวดให้แฮร์รี่ดูว่ากระโปรงท้ายรถนั้นถูกเสกให้ขยายออกกว้างจนใส่หีบทุกใบได้พอดี ในที่สุดเมื่อพวกเขาเข้าไปอยู่ในรถกันหมดทุกคนแล้ว นางวีสลีย์ก็ชำเลืองมองดูเบาะหลังที่มีแฮร์รี่ รอน เฟร็ด จอร์จ และเพอร์ซี่นั่งกันสบายๆ เธอพูดว่าพวกมักเกิลเก่งกว่าเรา เธอกับจินนี่นั่งที่เบาะหน้า ซึ่งถูกเนรมิตให้ยืดออกเหมือนม้านั่งในสวน ฉันหมายความว่าถ้าดูจากข้างนอกจะไม่รู้เลยว่าข้างในนี้มีที่กว้างขวางเชียวละ นายวีสลีย์สตาร์ทเครื่องยนต์แล้วพารถแล่นออกไปจากลาน แฮร์รี่เหลียวกลับไปดูบ้านโพรงกระต่ายเป็นครั้งสุดท้าย เขาแทบยังไม่ทันคิดว่าเขาจะได้เห็นบ้านหลังนี้อีกเมื่อไหร่ พวกเขาก็ต้องย้อนกลับไปเสียแล้ว เพราะจอร์จลืมกล่องดอกไม้ไฟฟิลิบัสเตอร์ อีก5 นาทีต่อมา พวกเขากลับมาจอดในลานอีกหน เพื่อให้เฟร็ดวิ่งกลับไปเอาไม้กวาด พวกเขาเกือบไปถึงถนนใหญ่แล้วเมื่อจินนี่ร้องขึ้นมาว่าเธอลืมสมุดไดอารี่ กว่าที่เธอจะปีนกลับขึ้นรถ พวกเขาก็สายมากแล้ว และทุกคนก็เริ่มกระวนกระวาย นายวิสลีย์ชำเลืองดูนาฬิกาแล้วหันไปบอกภรรยา มอลลี่จ๋า ไม่นะ อาเธอร์ ไม่มีใครเห็นหรอก ปุ่มเล็กๆนี้เป็นปุ่มที่ทำให้หายตัวได้ ฉันติดตั้งไว้แล้ว พวกเราขึ้นไปบนอากาศ เราก็บินไปเหนือเมฆ เราจะไปถึงสถานีใน10 นาที แล้วจะไม่มีใครรู้ ฉันบอกว่าไม่ อาเธอร์ ไม่ใช่กลางวันแสกๆแบบนี้ พวกเขามาถึงสถานีรถไฟคิงคอร์ตอีก15 นาที และ 11 นาฬิกานายวิสลีย์ก็วิ่งถลาข้ามถนนไปเอารถเข็นมาใส่หีบ พวกเขาก็รีบเร่งเข้าไปในสถานี แฮร์รี่เคยไปขึ้นรถด่วนสายฮอกวอตส์เมื่อปีก่อน ส่วนที่ยากนิดหน่อยก็คือต้องไปขึ้นรถไฟที่ชานชาลาหมายเลข 9 เศษ 3 ส่วน 4 ที่พวกมักเกิลจะมองไม่เห็น สิ่งที่ต้องทำคือเดินทะลุผ่านแผงกั้นแข็งๆระหว่างชานชาลาที่ 9 กับชานชาลาที่ 10 ซึ่งไม่เจ็บก็จริง แต่ก็ต้องคอยดูให้ดีว่าไม่มีพวกมักเกิลคนไหนสังเกตเห็นว่าหายตัวไปได้ เพอร์ซี่ก่อน นางวิสลีย์มองดูนาฬิกาที่ติดไว้สูงบนผนังอย่างกังวลใจ นาฬิกาบอกว่าพวกเขามีเวลาแค่5 นาทีที่จะหายผ่านแผงกั้นแข็งๆเข้าไป เพอร์ซี่เดินฉับฉับฉับตรงไปข้างหน้าแล้วหายวับไป นายวิสลีย์เป็นคนถัดไป แล้วเฟร็ดกับจอร์จก็ตามไปติดๆ ฉันจะพาจินนี่ไป แล้วพวกเธอสองคนตามหลังไปนะ นางวิสลีย์บอกแฮร์รี่กับรอน พลางคว้ามือจินนี่เดินเข้าไป ชั่วพริบตาทั้งสองคนก็หายไปแล้ว ไปพร้อมกันเลยเถอะ เรามีเวลาแค่นาทีเดียว รอนบอกกับแฮร์รี่ แฮร์รี่ดูให้แน่ใจว่ากรงของเฮดวิกตั้งอยู่บนหีบของเขาอย่างปลอดภัยแล้ว จึงเข็นรถเข็นไปเผชิญหน้ากับแผงกั้น เขารู้สึกมั่นใจมาก นี่ย่อมไม่ลำบากเมื่อใช้ผงฟลู ทั้งสองคนก้มตัวลงเหนือที่จับรถเข็นแล้วออกเดินอย่างมีจุดมุ่งหมายไปยังแผงกั้นพร้อมกับเริ่มเร่งความเร็วขึ้นเมื่ออยู่ห่างจากที่กั้นไม่ถึงเมตรพวกเขาก็เริ่มวิ่งและ โครมรถเข็นทั้งสองคันชนแผงกั้นและกระเด็นออกมาหีบของรอนกลิ้งตกลงพื้นเสียงดังพรักแฮร์รี่เองหกล้มกรงของเฮดวิกกระเด็นตกลงบนพื้นเป็นมันวับ เฮดวิกกลิ้งอยู่ในกรงมันส่งเสียงร้องลั่นด้วยความโกรธผู้คนรอบๆพากันจ้องมองพวกเขายามเฝ้าสถานีที่อยู่ใกล้ๆร้องตะโกนว่านั่นพวกเธอทำบ้าอะไรกัน เราคุมรถเข็นไม่อยู่ฮะแฮร์รี่ตอบพลางหอบหายใจแรงๆมือกุมซี่โครงไว้ขณะที่ลุกขึ้นยืนรอนวิ่งไปเอาเฮดวิกกลับมาเฮดวิกส่งเสียงร้องดังจนทำให้คนมองและบางคนที่มุงดูอยู่ก็พึมพำพูดเรื่องการทารุณสัตว์ ทำไมเราผ่านไม่ได้ล่ะแฮร์รี่กระซิบถามรอนไม่รู้ รอนมองไปรอบๆอย่างตื่นๆมีคนราว10คนที่ยังคงสนใจอยากรู้อยากเห็นและจ้องเฝ้ามองพวกเขาอยู่ เราต้องตกรถไฟแน่ๆรอนกระซิบฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมประตูถึงปิดแบบนี้แฮร์รี่วิ่งเงยหน้ามองนาฬิกาเรือนใหญ่ยักษ์แล้วรู้สึกปั่นป่วนมวลในท้อง10วินาที9วินาทีเขาเข็นรถไปข้างหลังอย่างระมัดระวังจนมั่นใจว่าอยู่ข้างหน้าแผงกั้นแล้วจึงดันรถเข็นสุดแรงแต่แผงกั้นโลหะยังคงแข็งแรงมั่นคงอยู่เสมอ3วินาที2วินาทีและ1วินาทีไปแล้ว รอนร้องบอกอย่างงงงันรถไฟไปแล้วแล้วนี่พ่อกับแม่จะกลับออกมาได้ไหม นายมีเงินของพวกมักเกิลไหม แฮร์รี่หัวเราะเสียงต่ำๆพวกเดอร์สลีย์ไม่เคยให้เงินฉันติดกระเป๋าเลย มาสัก 5-6 ปีแล้วรอนแนบหูลงกับแผงกั้นเย็นๆไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเขาบอกด้วยท่าทางเคร่งเครียดแล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะฉันไม่รู้ว่าพ่อกับแม่ต้องใช้เวลานานแค่ไหนถึงจะกลับมาหาเราได้ พวกเขามองไปรอบๆผู้คนยังคงจ้องดูพวกเขาอยู่เพราะเฮดวิกยังคงร้องเสียงแหลมอยู่นั่นเองฉันว่าเราออกไปคอยที่รถข้างนอกกันดีกว่าแฮร์รี่เสนอมีคนมองพวกเราเยอะเลยแฮร์รี่รอนเอ่ยขึ้นมาตาเป็นประกายรถไง รถทำไมล่ะ เราขับรถไปฮอกวอตส์ได้ แต่ฉันคิดว่าเราเข้าไปไม่ได้ใช่ไหม แล้วเราต้องไปโรงเรียนใช่ไหม พ่อมดอายุไม่บรรลุนิติภาวะ ได้รับอนุญาตให้ใช้เวทมนต์ได้ ถ้าเป็นเรื่องฉุกเฉิน มาตราที่ 79 หรืออะไรนี่แหละ ในกฎข้อห้าม ของแองจี้ ความรู้สึกของแฮร์รี่เปลี่ยนจากตื่นตกใจเป็นตื่นเต้นทันที นายบังคับรถเหาะได้หรอ ไม่มีปัญหา รอนตอบ พลางหมุนหันรถเข็นหันหลังกลับ เพื่อตรงไปที่ทางออก ไปเถอะ ไปกัน ถ้าเรารีบเราก็จะตามรถด่วนฮอกวอตส์ได้ทันนะ แล้วพวกเขาก็เดินผึ่งผายผ่านกลุ่มมักเกิลที่อยากรู้อยากเห็นออกไปจากสถานีคลิงคอตเพื่อกลับออกไปที่ถนนข้างสถานี รถฟอร์ดคันเก่าๆจอดอยู่ รอนเปิดกระโปรงหลังรถโดยใช้ไม้กายสิทธิ์เคาะ 2-3 ที พวกเขายกหีบใส่กลับไปในกระโปรงหลัง แล้ววางเฮดวิกไว้ที่เบาะหลัง แล้วจึงขึ้นไปนั่งที่เบาะด้านหน้า ดูให้ดีก่อนว่าไม่มีใครกำลังมองเราอยู่นะ รอนสั่ง เขาใช้ไม้กายสิทธิ์เคาะสตาร์ทเครื่องยนต์ แฮร์รี่โผล่หัวออกไปดูนอกหน้าต่าง มีรถแล่นบนถนนใหญ่ข้างนอก แต่บนถนนที่รถจอดอยู่นั้นว่างเปล่า เรียบร้อย เขาบอก รอนกดปุ่มสีเงินเล็กๆที่เป็นบังคับด้านหน้า รถยนต์หายวับไป รวมทั้งตัวพวกเขาด้วย แฮร์รี่รู้สึกถึงเบาะที่นั่งสั่นสะเทือน ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ รู้สึกถึงน้ำหนักของมือที่วางบนเข่า และแว่นตาบนจมูก แต่เท่าที่เขาเห็น เขาเหลือเพียงลูกตาสองข้างที่ลอยอยู่สูงเกือบ1 เมตร เหนือพื้นสกปรกที่เต็มไปด้วยรถยนต์ที่จอดอยู่ ไปกันเถอะ เสียงรอนดังมาจากทางขวามือ พื้นดินและอาคารซอมซ่อที่เรียงรายอยู่สองข้างถนนหายวับไปจากสายตา เมื่อรถยนต์ลอยขึ้นสูง ไม่กี่อึดใจ ลอนดอนทั้งเมืองก็อยู่เบื้องล่าง พวกเขาอยู่ท่ามกลางหมอกและควันและแสงวิบวับ มีเสียงดังป๊อกเกิดขึ้น ทั้งรถยนต์ แฮร์รี่และก็รอนปรากฏกายขึ้นอีกครั้ง โอ้โห รอนร้อง พลางระดมกดปุ่มล่องหนหลายที มันเสียแฮะ ทั้งสองคนช่วยกันทุบปุ่มหลายครั้ง พวกเขาและรถยนต์หายตัวไปชั่วครู่แล้วก็กลับปรากฏขึ้นอีก จับให้แน่นๆ รอนตะโกนแล้วเหยียบคันเร่ง รถยนต์พุ่งตรงไปข้างหน้าในกลุ่มเมฆต่ำๆที่เป็นปุยขาว แล้วทุกอย่างรอบตัวก็กลายเป็นหมอกควันทึบๆ แล้วทำยังไงต่อไปล่ะ แฮร์รี่ถาม กระพริบตาอยู่ในกลุ่มเมฆหมอกหนาทึบรอบๆตัว เราต้องหารถไฟให้เจอ จะได้รู้ว่าทางไปฮอกวอตส์ไปทางไหน รอนตอบ งั้นนายลดระดับลงไปอีกหน่อยสิ เร็วๆเข้า พวกเขาบินต่ำออกมาใต้กลุ่มเมฆและหันไปหันมาบนเบาะที่นั่ง พลางหยีตาลงไปในพื้นดิน ฉันเห็นแล้ว แฮร์รี่ตะโกน ทางขวามือตรงหน้า นั่นไง รถด่วนสายฮอกวอตส์กำลังแล่นเป็นขบวนยาวอยู่เบื้องล่าง พวกเขามองดูเหมือนงูสีแดงสด ไปทางเหนือ รอนว่า เขาตรวจดูเข็มทิศที่แผงควบคุมข้างหน้ารถ โอเค เราต้องตรวจดูรถไฟทุกๆครึ่งชั่วโมงก็แล้วกัน จับไว้ให้แน่นนะ พวกเขาพุ่งกลับเข้าไปในกลุ่มเมฆ ในนาทีต่อมาเขาก็อยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์ที่สว่างไสว ช่างเป็นอีกโลกที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ล้อรถยนต์เคลื่อนไป บนทะเลเมฆที่เป็นปุยนุ่น ท้องฟ้าสีน้ำเงินสว่างสดใส ทอดยาวสุดสายตา อยู่ใต้ดวงอาทิตย์เจิดจ้า ที่เราต้องห่วงตอนนี้มีอย่างเดียวคือ เครื่องบิน รอนบอก พวกเขามองสบตากันแล้วก็เริ่มหัวเราะ กว่าทั้งคู่จะหยุดหัวเราะได้ก็นานเลยทีเดียว ราวกับว่าเด็กทั้งสองกำลังอยู่ในความฝันที่วิเศษสุด แฮร์รี่คิดว่านี่คือวิธีการเดินทางที่เหมาะสมที่สุดวิธีเดียว การเดินทางผ่านก้อนเมฆสีขาว ราวหิมะที่เป็นกลุ่มก้อนนั้น บางก้อนก็เป็นรูปร่างเนินสูง ขณะที่อยู่บนรถอบอุ่นสบายด้วยแสงอาทิตย์สว่างไสว และมีทอฟฟี่ห่อใหญ่อยู่ในช่องเก็บของข้างหน้า ทั้งยังจะได้มีโอกาสเห็นสีหน้าอิจฉาของเฟร็ดและจอร์จเพื่อพวกเขาลงจอดอย่างนุ่มนวลบนสนามที่ราบเรียบบนหน้าปราสาทฮอกวอตส์แล้ว ท่ามกลางผู้คนที่มุงดูหนาแน่น พวกเขาตรวจดูรถไฟเป็นระยะระยะ ขณะที่บินขึ้นเหนือไกลออกไปทุกขณะ ทุกครั้งที่บินต่ำลงมาจากเมฆ พวกเขาเห็นทิวทัศน์ที่แตกต่างออกไป ทิวทัศน์ลอนดอนไกลลิบลับอยู่เบื้องหลังนั้น ถูกแทนที่ด้วยทุ่งนาสีเขียวเป็นระเบียบ แล้วกลายเป็นทุ่งหญ้าตามเนินเขาสลับกับหุบเขาที่ปกคลุมด้วยไม้พุ่มเตี้ยๆ สีออกม่วงเทาทอดไกลสุดลูกหูลูกตา จากนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่มีโบสถ์เล็กๆ และเมืองใหญ่แห่งหนึ่งที่มีรถยนต์วิ่งไปมาเหมือนมดหลากสี อย่างไรก็ตามอีกหลายชั่วโมงต่อมา ไม่มีเหตุการณ์อะไรตื่นเต้นเกิดขึ้น แฮร์รี่ต้องยอมรับว่าความสนุกเริ่มจืดจางลง ทอฟฟี่ทำให้พวกเขากระหายน้ำมาก แต่ก็ไม่มีอะไรให้ดื่ม และเขาและรอนถอดเสื้อหนาวแบบสวมหัวออก แต่เสื้อยืดคอกลมของแฮร์รี่ก็ชุ่มเหงื่อจนเหนอะหนะไปหมด ติดกับเบาะหลัง และแว่นตาคอยเลื่อนลงมาอยู่ที่ปลายจมูกที่มีเม็ดเหงื่อเกาะพาว ตอนนี้เขาหยุดสังเกตเมฆรูปร่างประหลาดๆแล้วนึกอาลัยอาวรณ์รถไฟที่แล่นอยู่ต่ำลงไปเบื้องล่างหลายกิโลเมตร รถไฟที่เขาสามารถซื้อน้ำฟักทองเย็นฉ่ำเหมือนน้ำแข็งได้จากรถเข็นที่แม่มดร่างท้วมเข็นมาขาย ทำไมพวกเขาถึงเข้าไปในชานชาลา9 เศษ 3 ส่วน 4ไม่ได้นะ ด้านล่างเมฆนั้นเริ่มมืดกว่าด้านบนแล้ว รอนเหยียบคันเร่งแล้วเหินบินสูงขึ้นไปอีก แต่เมื่อเขาทำเช่นนั้น เครื่องยนต์เริ่มส่งเสียงคราง แฮร์รี่และรอนสบตากันอย่างเป็นกังวล มันคงเหนื่อยน่ะ รอนบอก ไม่เคยบินไกลขนาดนี้มาก่อน ทั้งสองทำเป็นไม่ได้ยินเสียงครวญครางที่ดังมากขึ้นทุกที ในขณะที่ท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกขณะ ดวงดาวเริ่มฉายแสงปรากฏในความมืด แฮร์รี่สวมเสื้อกันหนาวและพยายามไม่สนใจในอาการของที่ปัดกระจกที่เริ่มสั่นน้อยๆ ราวกับประท้วง อีกไม่ไกลแล้ว รอนบอกกับรถยนต์มากกว่าพูดกับแฮร์รี่ ไม่ไกลแล้วล่ะ เขาตบแผงควบคุมด้านหน้าเบาๆอย่างกังวลใจ เมื่อเขาบินลงมาจากกลุ่มเมฆอีกไม่นานต่อมา แล้วเขาก็ต้องเพ่งมองในความมืด อยู่นั่น แฮร์รี่ตะโกน ทำให้รอนและเฮดวิกสะดุ้ง อยู่ตรงหน้านั่นไง ที่เห็นเป็นเงาตะคุ่ม ตัดกับขอบท้องฟ้าสีดำและตั้งสูงตระหง่าน อยู่บนหน้าผา เหนือทะเลสาบ คือหอคอยน้อยใหญ่ของปราสาทฮอกวอตส์ แต่รถยนต์เริ่มสั่นและสูญเสียความเร็ว ดีๆน่ารอนขอร้องอ้อนวอน พลางเขย่าพวงมาลัยเบาๆ จวนจะถึงแล้วน่านะ แล้วเสียงเครื่องยนต์ก็คราง ไอน้ำพวยพุ่งเป็นควันโขมง มาจากกระโปรงหน้า แฮร์รี่รู้ตัวว่าเขาจับขอบเก้าอี้ไว้แน่น เมื่อบินผ่านทะเลสาบ รถยนต์สั่นตัวอย่างน่ากลัว แฮร์รี่มองออกไปนอกหน้าต่าง มองเห็นพื้นน้ำสีดำราบเรียบ ราวกับกระจก อยู่ต่ำลงไปกว่า2 กิโลเมตร รอนกำพวงมาลัยแน่นจนข้อนิ้วเป็นสีขาว รถสั่นโคลงเคลงอีกครั้ง ไปหน้ารอนพึมพำ พวกเขาลอยอยู่เหนือทะเลสาบ ปราสาทอยู่ทางขวามือ รอนเหยียบคันเร่ง มีเสียงโลหะกระทบกันดังเกลียวกราว เสียงเครื่องยนต์สำลัก แล้วก็ดับสนิท ตายละ รอนอุทานออกมาในความเงียบ หน้ารถยนต์เริ่มพุ่งต่ำลง พวกเขาลดระดับลงมาอย่างรวดเร็ว และเร็วขึ้นเรื่อยๆ รถพุ่งตรงไปยังกำแพงปราสาทที่แข็งแรงมั่นคง ไม่นะ ไม่ไม่ไม่ รอนตะโกนร้องลั่น พลางหมุนพวงมาลัยเต็มรอบ พวกเขาหลบกำแพงไปได้อย่างหวุดหวิด เพียงเฉียดไปแค่ไม่กี่เซนติเมตร เมื่อรถยนต์หมุนติ้วเป็นวงโค้ง พุ่งลงมาเหนือเรือนกระจกมืดๆ ผ่านแปลงผักสวนครัว แล้วตรงไปที่สนามหญ้าที่มองเห็นเป็นสีดำ ขณะที่ลดระดับความสูงลงทุกขณะ รอนปล่อยมือจากพวงมาลัยทั้งสองมือ แล้วดึงไม้กายสิทธิ์มาจากกระเป๋าหลัง หยุด หยุด เขาตะเบงเสียง ฟาดไม้ลงบนแผงควบคุมและกระจกหน้ารถ แต่รถยนต์ยังคงพุ่งดิ่งลงมาเรื่อยๆ พื้นดินดูราวกับลอยขึ้นมาหาพวกเขา ระวังต้นไม้นั่น แฮร์รี่ร้องตะโกนเสียงรั่น เอื้อมมือไปคว้าพวงมาลัย แต่สายไปเสียแล้ว โครม เสียงโลหะอัดกระแทกเข้ากับเนื้อไม้ดังสนั่น รถชนเข้ากับลำต้นใหญ่หนาของต้นไม้ต้นหนึ่ง แล้วร่วงลงพื้นด้วยแรงกระแทกอย่างแรง ไอน้ำพุ่งโขมงมาจากกระโปรงหน้าที่พังยับเยิน เฮดวิกส่งเสียงร้องรั่นด้วยความตกใจเสียขวัญ หัวของแฮร์รี่ปูดโปนขึ้นมาใหญ่พอๆกับลูกกอล์ฟ เพราะกระแทกเข้ากับกระจกหน้า รอนส่งเสียงครางต่ำๆอย่างหมดอาลัยอยู่ด้านขวามือของเขา นายเป็นอะไรหรือเปล่า แฮร์รี่ถามอย่างร้อนรน ไม้กายสิทธิ์ของฉัน รอนบอกเสียงสั่น ดูไม้ของฉันสิ มันหักออกเป็นสองท่อน ส่วนปลายไม้นั้นห้อยต่องแต่ง แต่ยังไม่หลุดออกจากกัน เพราะมีเยื่อไม้เล็กๆยึดไว้ แฮร์รี่กำลังอ้าปากจะปลอบรอนว่าเขาแน่ใจว่าพวกเขาคงซ่อมไม้ให้ดีได้อย่างแน่นอนเมื่อไปถึงโรงเรียน แต่เขาไม่มีโอกาสพูดออกมา เพราะในทันทีทันใดนั้นมีอะไรบางอย่างอย่างหนึ่งกระแทกเข้าข้างตัวถังรถอย่างแรง ไม่ต่างจากถูกวัวกระทิงวิ่งเข้าชน ทำให้เขากระเด็นลอยไปชนรอน พร้อมๆกับมีอะไรอย่างหนึ่งทุบหลังคารถอย่างแรง เกิดอะไรขึ้น รอนอ้าปากค้าง มองผ่านกระจกหน้ารถออกไป แฮร์รี่หันมองไปรอบๆ กิ่งไม้กิ่งหนึ่งขนาดยาวเท่ากับงูเหลือมตัวใหญ่ฟาดเข้ามาที่กระจกหน้ารถพอดี ต้นไม้ที่รถยนต์พุ่งเข้าชนนั้นกำลังโจมตีพวกเขาอยู่ ลำต้นของมันโค้งลงจนเกือบจดพื้น กิ่งก้านสาขาตะปุ่มตะป่ำรัวกระหน่ำทุบรถยนต์ทุกตารางนิ้วที่มันสามารถยื่นมาถึง อ้ากรอนร้อง เมื่อกิ่งไม้ที่บิดงออีกกิ่งหนึ่งต่อยโครมเข้าที่ประตูด้านที่เขานั่งอยู่จนยุบเข้ามา กระจกหน้าสั่นกราว เมื่อถูกกิ่งไม้แขนงเล็กๆ ลักษณะคล้ายข้อนิ้ว ทุบเอาทุบเอาไม่หยุด ช่างเหมือนลูกเห็บตกลงมาใส่ก็ไม่ปาน กิ่งไม้อีกกิ่งหนึ่งที่ใหญ่พอๆกับตัวเขากำลังฟาดอย่างโกรธแค้นลงบนหลังคารถที่ดูเหมือนจะพังลงมาหนีเร็ว รอนตะโกน เขาใช้น้ำหนักตัวทั้งหมดกระแทกเปิดประตู แต่แล้วก็ถูกกิ่งไม้ต่อยกระเด็นลอยกลับมานั่งอยู่รวมบนตัวแฮร์รี่ เราตายแน่เขาร้องครวญคราง เมื่อเพดานรถยุบลงมา แต่ทันใดนั้นพื้นรถเริ่มสั่นสะเทือน แล้วเครื่องยนต์ก็สตาร์ทติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ถอยหลัง แฮร์รี่ตะโกนสั่ง รถยนต์ก็พุ่งถอยหลังทันที ต้นไม้ยังคงพยายามฟาดใส่พวกเขา เด็กทั้งสองคนได้ยินเสียงเหมือนราวกับ รากของมันสั่นกราวขณะที่มันพยายามเขย่งขึ้นเพื่อเอื้อมกิ่งก้านตีใส่รถยนต์ เมื่อรถยนต์พยายามแล่นตะบึงออกมาจากต้นไม้เพื่อให้พ้นเงื้อมือของพวกมัน เกือบไปแล้ว รอนหายใจหอบดังฟืดฟาด ดีมากเจ้ารถยนต์ อย่างไรก็ตาม รถยนต์เหนื่อยอ่อนจนถึงจุดที่สุดจะทนต่อไปได้อีกแล้ว เกิดเสียงโลหะกระแทกกันดังสนั่นสองหน แล้วประตูก็เปิดอ้าออก แฮร์รี่รู้สึกว่าที่นั่งของเขาเอียงตัวไปด้านข้าง นาทีต่อมาเขารู้ตัวว่าตัวเองลอยลงมานอนแผ่อยู่บนพื้นดินเฉอะแฉะ เสียงดังโครมครามบอกให้รู้ว่ารถยนต์ดีดหีบใส่ของออกมากองไว้ กรงของเฮดวิกลอยตามมากลางอากาศ ก่อนที่ประตูกรงจะเปิดอ้าออก นกฮูกสาวบินโผล่ขึ้นสูง มันส่งเสียงร้องด้วยความโกรธ และบินตรงไปที่ปราสาท โดยไม่เหลียวกลับมามองเด็กทั้งสองคนเลย แล้วรถยนต์ที่บุบบูบี้ รอยขีดข่วน รอยถลอกปอกเปิก และควันไอน้ำขึ้นโขมง ก็แล่นหายวับไปในความมืด ไฟท้ายส่องแสงจัดจ้าดูกราดเกรี้ยว กลับมา รอนตะโกนร้องตามหลัง ยกไม้กายสิทธิ์หักๆขึ้นโบกไปขู่ พ่อฉันต้องฆ่าฉันแน่ๆ แต่รถยนต์หายวับไปจากสายตาหลังจากพ่นควันโขมงออกมาทางท่อไอเสียตบท้าย นายเชื่อเรื่องดวงของเราไหม รอนพูดอย่างหมดแรง ก้มลงหยิกหนูสแคปเปอร์ขึ้นมา ในบรรดาต้นไม้ที่เราน่าจะชน เราดันไปชนต้นที่ต่อสู้กลับได้ เขาเอี้ยวคอมองข้ามหัวไหล่ของแฮร์รี่ตรงไปที่ต้นไม้ต้นเก่าแก่ที่ยังคงโบกสวัดกิ่งก้านอย่างข่มขู่อยู่ ไปเถอะ แฮร์รี่บอกอย่างเหนื่อยอ่อน เราไปที่โรงเรียนกันดีกว่า ไม่ใช่การกลับมาถึงโรงเรียนอย่างมีชัยชนะดังที่พวกเขาเคยวาดภาพไว้เลย เด็กสองคนทั้งหนาวทั้งฟกช้ำดำเขียว ทั้งปวดเมื่อยจนตัวแข็งไปหมด